ช่วงรักเลือกได้
เรื่องรักวุ่นๆของวัยรุ่นยังไม่หมดเท่านี้นะครับเพราะน้องๆที่วิทยาลัยเทคโนโลยีเกวลินบริหารธุรกิจช่างคิดช่างถามโดยเฉพาะเรื่องเพศศึกษาที่เคยได้ยินกันมาแหมไม่รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิด
อาหารอะไรบ้างที่เพิ่มขนาดอวัยวะเพศชายครับ
อ่า
วันนี้ เลิฟติวเตอร์ มาช่วยเคลียร์ให้หลายคำถามไปชมกันเลยครับ
ทำไมเวลามีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกถึงมีเลือดออกคะ
คือโดยปกติเนี่ยอวัยวะเพศหญิงเนี่ยมันเกิดจากท่อสองท่อตอนระหว่างที่อยู่ในท้องมันมาชนกันพอชนกันปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับทำท่อพลาสติกกันทั้งหลายแหละมันก็ต้องมีไอ้ตัวเชื่อมใช่ไหมมันก็เป็นเป็นอะไรบางๆนิดนึงอยู่ตรงนั้นแหละกระโดดรถเต้นสามทีเยื่อขาดแล้ว นะงั้นเลือดอาจจะออกแต่ไม่ได้เกี่ยวกับพรหมจารีขาดไม่ขาดถ้าการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกฝ่ายชายเขาเรียกว่าทำไม่ค่อยจะเป็นนะลูกนะเข้าใจคำว่าทำไม่ค่อยจะเป็นนะมาถึงก็จะทำอย่างเดียวเลยไม่มีให้อีกฝ่ายเตรียมตัวเคาะประตูเคาะประตูเรื่องอะไรต่างๆให้มันมีน้ำหล่อลื่นอะไรออกมาแล้วก็ก้มหน้าก้มตาจะทิ่มแทงอย่างเดียวลูกเข้าใจไหม นะอีแบบนั้นเนี่ยสมมุติว่าเธอมีของเนี่ยแล้วถูแรงๆอ่ะมันถลอกไหม ถลอกเออเลือดมันก็ออกได้นะถ้าเกิดว่ามีความสัมพันธ์กันแต่ถ้าเกิดว่าฝ่ายหญิงเขามีความรู้ไปอ่านตำรามาว่าต้องรับแบบนี้อะไรแบบนี้อะไรแบบนี้เลือดก็ไม่ออกเหมือนกัน สรุปว่าออกก็ได้ไม่ออกก็ได้และไม่ได้เกี่ยวเยื่อพรหมจารีนะ
ผมมีสามคำถามนะครับ
ครับเอาทีละคำถาม
อาหารอะไรบ้างที่เพิ่มขนาดอวัยวะเพศชายครับ
อ่า โอเคอวัยวะเพศชายขึ้นอยู่กับอะไรบ้างอันที่หนึ่งอวัยวะเพศชายขึ้นอยู่กับเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะว่ามันยืดขยายได้ดีหรือไม่ อันที่สองขึ้นอยู่กับกล้ามเนื้อว่าแข็งแรงหรือไม่ กล้ามเนื้อที่จะแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงก็ขึ้นอยู่กับว่าฮอร์โมนเพศชายดีหรือไม่ดี นะและเราก็ต้องรู้ว่าผู้ชายนั้นมีกระบวนการในการออกกำลังกายอวัยวะเพศตัวเองทุกเช้า เข้าใจนะผู้ชายเนี่ยฮอร์โมนเพศชายจะสร้างตอนกลางคืนตอนประมาณเที่ยงคืนตอนเช้าจะสูงสุดเลยพอตอนเช้าสูงปั๊บน้องมันจะปั้งขึ้นมาเลยนะ เขาเรียกว่าออกกายบริหาร ฉะนั้นน้องผู้ชายคนไหนที่มันอันนี้ขึ้นมาเยอะๆเนี่ยมันก็จะต้องแข็งแรงใช่ไหมครับ ฮอร์โมนในร่างกายเวลาเขาสร้างมาถึงฮอร์โมนเพศชายแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนเพศหญิง นะนั่นในธรรมชาติงั้นถ้าผู้ชายไม่อยากให้มันเปลี่ยนฮอร์โมนเพศหญิงเยอะต้องกินแร่ธาตุสังกะสี มันจะยับยั้งไม่ให้ฮอร์โมนเพศชายเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนเพศหญิงเยอะและถ้าสังกะสีมีอยู่ในไหนมีอยู่ในหอยนางรมหอยแมงภู่หอยหอยอะไรหอยหอยจะมีสังกะสีแต่กินมากๆมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะมีไขมันสูง นะฮอร์โมนเพศชายที่ได้จากสังกะสีทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงแต่ไขมันไปอุดเส้นเลือดจะโตไหม
ไม่โตครับ
ไม่โตเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องกินหอยหรือกินสังกะสีเสร็จแล้วต้องออกกำลังกายเป็นประจำ อาหารอีกอันนึงก็คืออาหารออกกำลังกายนี่แหละ นะแล้วก็ต้องนอนให้พอเพียงตอนกลางคืนฮอร์โมนเพศชายจะได้ดีเรื่องต่อมาที่พวกเราจะต้องรู้ก็คือการจะสร้างฮอร์โมนเพศชายนั้นต้องการวิตามินดี วิตามินดีต้องโดนแสงแดดเพราะฉะนั้นผู้ชายที่เป็นนักกีฬาเตะฟุตบอลเตะฟุตบอลอะไรต่างๆพวกนี้ฮอร์โมนจะดี
การช่วยตัวเองบ่อยทำให้อวัยวะเพศชายใหญ่ขึ้นจริงไหม
โอเคครับการช่วยตัวเองบ่อยไม่ได้ทำให้อวัยวะเพศชายใหญ่ขึ้นแต่ป้องกันการเหี่ยวลงของอวัยวะเพศชายเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ คำถามสุดท้ายนะครับ การขริบคืออะไรครับ
การขริบโอเคน้องๆจะต้องรู้ว่าผู้ชายเนี่ยสมมติมีอวัยวะอยู่เนี่ยมันจะมีหนังหนึ่งหุ้มส่วนปลายอวัยวะอยู่ นะซึ่งพวกเราก็สามารถปริ้นมันออกมาและทำความสะอาดได้แต่ในบางคนเนี่ยไอ้หนังหุ้มปลายเนี่ยมันไม่ยอมเปิดออกมันแงกอยู่เงี้ย อันนั้นเธอก็ต้องขริบมันออกแล้วก็ตัดออกรอบมันก็จะเปิดส่วนปลายออกมา ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลังเร็วหรือหลังช้าด้วยนะ ถ้าเอาออกไม่ได้ไม่สะอาดก็ไปขริบซะ
ของแล้วผู้ชายมีกลิ่นทำไงดีครับ
มันต้องมีหลายอย่างลูกลูกจะเอากลิ่นไหน
เป็นกลิ่นอับครับ
ก็แปลว่ารักษาความสะอาดไม่ค่อยจะดีใช่ไหม นะแต่ผู้ชายจะต้องรู้อย่างนะว่าบริเวณจุดซ่อนเร้นผู้ชายเนี่ย โดยเฉพาะผู้ชายที่มีฮอร์โมนเพศชายดีต่อมไขมันจะออกมาเยอะไหมเยอะต่อมเหงื่อจะออกมาเยอะไหมเพราะตรงนั้นจะอับ ทำยังไงจึงจะไม่อับดีกว่าอย่านุ่งกางเกงในรัดรัด นะถ้ารัดมากๆมันก็จะอับพออับปุ๊บมันก็จะมีกลิ่น
ถ้าผู้ชายเนี่ยถูกตัดอวัยวะเพศไปร่างกายยังมีการเปลี่ยนแปลงอีกไหม
ตัดยังไงตัดตัวอวัยวะเพศหรือตัดลูกอัณฑะไปด้วย
อวัยวะเพศธรรมดา
ตัดอวัยวะเพศเฉยๆแต่ลูกอัณฑะยังอยู่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ใช่นะ
ครับ
แล้วก็นั่งมองว่าอวัยวะเพศชายไว้ทำอะไรลูก อันที่หนึ่งเอาไว้ฉี่ เอาไว้ฉี่ก่อนสิสำคัญที่สุดมันต้องฉี่ก่อนก่อนจะสืบพันธุ์ได้ก็ต้องฉี่ก่อนใช่ไหมลูก โดนตัดแล้วยังฉี่ได้ไหม ได้แต่ฉี่ไม่ค่อยพุ่งฉี่มันจะลงต่ำๆเนาะ นะเรื่องที่สองเอาไว้เป็นท่อส่งน้ำเชื้อใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับซึ่งหมายความว่าต้องแข็งตัวพอจะส่งน้ำเชื้อเข้าไปได้ใช่ไหมครับแล้วถ้าโดนตัดแล้วยังมีลูกได้ไหม ได้สิไปให้หมอทำเด็กหลอดแก้ว ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะบอกว่าจะเป็นหมันทำอะไรไม่ได้แต่ยุคนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนั้นก็จบไปสำคัญที่สุดคืออย่าโดนตัดไข่นะลูก อย่าโดนตัดไข่เพราะว่าถ้าโดนตัดไข่ไปฮอร์โมนหมดนะฮอร์โมนหมดกระดูกพรุนนะฮอร์โมนหมดแก่แล้วฮอร์โมนหมดอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยฉะนั้นสำคัญที่สุดผู้ชายก็คือไข่ต้องอยู่นะ นะอย่าให้ไข่บีบจนหน้าเขียวนะ ส่วนอวัยวะนั้น เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดไม่มีจริงๆนะลูกเอ้ย ไม่มีจริงๆโดนตัดไปโดนใครตัดไปรีบๆมาหาหมอ เราทำใหม่ให้ได้ ถึงจะไม่เหมือนเดิมแต่ทำใหม่ให้ได้สรุปว่าในทางร่างกายคงไม่มีปัญหาแต่ในทางจิตใจก็ตัวใครตัวมันนะลูกนะ
ทำไมถึงต้องมีร้อยแปดท่าทั้งทั้งที่ก็ใช้ไม่กี่ท่า
เออน่าสนใจเนาะทำไมถึงสงสัยข้อนี้ออกมาได้เป็นคำถามวิชาการจริงๆอ่ะ หนูมีรองเท้ากี่คู่มีใครมีรองเท้ามากกว่าห้าคู่ไหม มีไหม มีโอเคเวลาน้องมีรองเท้าหลายๆคู่น่ะปกติน้องใส่สลับกันทีละคู่หรือน้องใส่คู่ที่ชินไว้ก่อนที่เหลือเก็บเอาไว้เป็นสำรอง โอเคเห็นไหมจะมีคำตอบเยอะเลยบางพวกเขาก็ใส่สลับบางพวกเขาก็ใส่คู่ที่ชินเพราะฉะนั้นเหมือนกันละโลกมันมีหลายๆท่าไว้ให้คนชอบเปลี่ยนท่า นะแต่คนที่ไม่ชอบเปลี่ยนท่าชอบแบบเดิมก็ท่าเดิมๆไปก็หมดเรื่องเข้าใจนะ
รักคืออะไร